สวัสดีครับ มาลุยสวนมันครับ รถไถกำลังไถขุดมันเลยครับนี่ เพิ่งสิเริ่มครับ คาดว่าสวนนี้มันคือสิงามอยู่ครับ จากการที่ลองขุดเบิ่งคร่าวๆนะครับ เห็นหัวมันใหญ่พอสมควรอยู่ครับ เบรกกระทันหันครับ หัวมันที่ขุดไว้ ค้างอยู่ครับ เดี๋ยวเก็บออกก่อนครับ ขุดมาเรื่อยๆครับ ใกล้สิครึ่งทางแล้วครับ เริ่มทยอยเก็บแล้วครับ หลังจากที่ขุดมันได้ครึ่งแปลงแล้วครับ โอ้ย สะออนครับ
มีแต่หัว
มีแต่หัวใหญ่ๆครับ สวนนี้หัวใหญ่ครับ
สวนนี้บ่เน่าคัก ทางนี้สิได้กินหยังเนาะ ทางนี้ได้กิน ทุกที่อยู่ดอก
แผนกเก็บก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บตามที่ฮอยรถไถไว้ครับ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เป็นกองแล้วครับ อยากให้ได้เห็นวิธีการเก็บมันครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปลูกมันครับ เป็นขั้นตอนการเก็บหัวมันครับ ซอยกันเก็บคนละไม้คนละมือ ก็แป๊บเดียวครับ
ทางนั้นก็ได้
ผมอยากให้เบิ่งหัวมันใหญ่ใกล้ๆนำกันครับ เดี๋ยวผมสิเลือกมาให้เบิ่ง เป็นบางส่วนครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับ หัวนี้ใหญ่ครับ แต่ว่าขาดครึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งทีละกองละกองครับ มาเบิ่งกองนี้อีกครับ ใหญ่ครับ อันนี้ก็ใหญ่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหัวยาวครับ อันนี้ยาวแขนหนึ่งครับ หัวนี่ สุดแขนผมเลยครับ หัวยาวครับ หัวนี่ ถือว่าผลผลิตดีอยู่ครับ หัวใหญ่หลายครับ สวนนี้ คาดว่าสิมีกำไรครับ หัวมันใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ